หลายคนบอกว่าบริษัท China Railway Number สิบ ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนกันกับไทยเนี่ย เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ประมูลโครงการก่อสร้างเกี่ยวกับภาครัฐไปได้เยอะมาก กวาดไปทั้งหมดคุณผู้ชมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือไปตรวจสอบมาเนี่ยเอาเฉพาะที่มีข้อมูลปรากฏนะคะ เป็นคู่สัญญารัฐ ยี่สิบสอง รายการ วงเงินทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท แล้วก็เห็นบอกว่ามีทุกหน่วย ทีมงานขออนุญาตเปลี่ยนเลขเพิ่มละ ยี่สิบสอง ละ ไม่ใช่แค่ สิบสี่ แล้วค่ะ มีเยอะกว่านั้น คำถามคือ ในจุดอื่นๆที่มีการก่อสร้าง มันมีการลดสเปคแบบนี้ด้วยไหม แล้วเบื้องหลังของการประมูลที่ได้แต่โครงการรัฐเนี่ย ทำยังไงบริษัทไทยทำไมถึงไม่ได้เข้าไป และไปมีส่วนร่วม สรุปแล้วตึกของโครงการรัฐหน่วยงานรัฐที่สร้างในไทย คนจีนจะเข้ามาสร้างทั้งหมดเหรอคะ
อืม
เบื้องหลังของเรื่องนี้ล่าสุดวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข่าว เพราะว่า